สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว YouTube แล้วก็สมาชิกที่ติดตามมันอยู่ในตอนนี้นะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวันของเรา เราก็จะขอเสนอคำว่า สุดท้ายก็กลายเป็นหมา เรื่องมันก็มีว่าเมื่อหลายวันก่อนนะ เหมือนกับว่ากูเนี่ยจะเป็นเหมือนกับประมาณว่ากรรมการในเออเขาเรียกว่าอะไรนะสนามมวยเลยนะ อันทรงเกียรติลุมพินีหรือเปล่า ประมาณว่าลุมพินี เหตุการณ์มันก็มีอยู่ว่าคือเพื่อนของอันเนี่ยเขามีปัญหากับแฟน ทีนี้ก็คือเหมือนก็เอออารมณ์ดีแล้วกำลังจะรับแฟนไปกินข้าวก็ขับรถไปที่อู่ใช่ปะทีนี้พอเห็นว่าเอออู่มันปิดมันก็ไม่เห็นมีรถอยู่ก็เลยขับรถออกไปพอขับรถจากอู่ไปได้แป๊บนึงเนี่ย พันสายตาเนี่ยมันก็หันไปเห็นว่าเฮ้ยมีรถของแฟนเขาเนี่ยจอดอยู่ข้างๆนะข้างๆอู่แต่มันอยู่นอกบริเวณอู่ทีนี้เพื่อนก็บอกให้จอดพอจอดปุ๊บเขาก็กะว่าอ่าจะเดินไปหาแฟนเขาเพื่อที่จะชวนไปกินข้าวไม่มีอะไร ก็ให้อันเนี่ยไปกลับรถนะฮะไปขับรถกลับมาแล้วก็วนเข้ามาในอู่ใหม่ ทีนี้ไอเดียความที่ว่าเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากขับรถไปเรื่อยๆวนกลับมาที่ที่อู่ปุ๊บโอ้โหในฉับพลันกลับมาถึงเท่านั้นแหละครับ เห็นเพื่อนเนี่ยไปนั่งอยู่หน้ากระโปรงรถของแฟนเขานั่งหักนั่งอะไรอีที่ปัดน้ำฝนนะฮะเราก็ตกใจว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นว่ายังไง เพราะว่าตอนแรกที่เรามากันเนี่ยเราคิดว่าเราจะมาดีๆมารับแฟนไปกินข้าวทีนี้เพื่อนก็บอกเรียกอันอันเปิดประตูเปิดประตูเอาประแจมาเอาประแจมาเราเฮ้ยเอาประแจจะเอาไปทำไมวะนะคิดในใจโอ้โหไอ้ห่าเอ้ยถ้าให้กูเปิดเปิดประตูเอาประแจมารับรองกระจกรถพังแน่ๆนะฮะเฮ้ยพอหลังจากนั้นเว้ยไอ้เราก็รีบลงจากรถเลยลงจากรถดีแล้วก็ไปพยายามที่จะดึงบอกให้เพื่อนลงมาเพื่อนลงมาเพื่อนลงมาเพื่อนก็ไม่ยอมลงมานะฮะไม่ยอมลงมาเพื่อนก็แบบว่าให้บอกบอกกับแฟนมึงออกมานี่มึงออกจากมาคุยกับกูหรือไม่ออกมาเอาไอ้แฟนเขาก็ไม่ยอมออกมาไอ้เราบอกให้ออกมาก็ไม่ออกมา หลังจากนั้นเว้ยไม่ออกมาใช่ไหมไม่ออกมาใช่ไหมก็เจอดีไงฮะแต่ก่อนที่จะเจอดีเนี่ยมันก็จะมีอีมนุษย์ประเภทหนึ่งก็คืออีพวกมนุษย์กล้องเป็นสิบยี่สิบคนออกมายืนออนะออกมายืนออพร้อมกับควักโทรศัพท์มือถือออกมาถ่ายคลิปเก็บไว้ด้วยด้วยความที่ว่าเพื่อนอันเขาเป็นคนที่ไม่แคร์ใครอยู่แล้วไงเป็นคนที่อารมณ์ร้อนอยู่แล้วไงก็พร้อมหันหน้าไปทางอีพวกมนุษย์กล้องแล้วชี้มือไปบอกว่าถ่ายไว้ให้หมดเลยนะคะถ่ายไว้ให้หมดเลยนะคะ หลังจากที่เพื่อนอันบอกว่าถ่ายไว้ให้หมดเลยนะคะถ่ายไว้ให้หมดเลยนะคะถ่ายไว้ให้หมดเลยนะคะโอ้โหแทนที่มันจะสะทกสะท้านเว้ยแต่พวกมนุษย์กล้องแม่งก็ยังถ่ายอยู่แต่ด้วยความที่อันเป็นคนตัวเตี้ยไงนะ คือเหมือนว่าพยายามที่จะให้เพื่อนลงมาจากกระโปรงรถมันก็เอื้อมไปถึงนั่นแหละแต่ทีเนี้ยเพื่อนอันบอกว่ามึงจะลงมาหรือมึงไม่ลงมึงจะออกมาจากรถหรือไม่ออกมาแฟนก็ไม่ยอมออกมาเพื่อนอันทำยังไงเรื่องไหมบอกได้มึงไม่ออกมาใช่ไหมเท่านั้นแหละนี่แหละค่ะบาทาพิฆาต กระทืบลงไปที่กระจกรถปึ้งรอบแรกอันทำไงรู้ไหมหัวนี่แบบขนลุกสู้แบบเฮ้ยรถเขาทีนี้ก็พยายามที่บอกว่าเฮ้ยเพื่อนมึงลงมามึงลงมามึงลงมาก็พยายามดึงให้ลงมาเพื่อนก็ไม่ยอมลงมาใช่ปะอีกรอบนึงมึงจะออกไม่ออกมึงไม่ออกมาใช่ไหมได้อีกรอบนึงปึ้งลงไปทีนี้แหละโอ้โห กระจกรถมันไม่ร้าวนะครับมันบุบลงไปเลยจนอีกรอบนึงเพื่อนจะกระทืบลงไปอีกรอบนึงใช่ป่ะรอบที่สามบังเอิญนะวันนั้นฝนมันตกนะเพื่อนเลยล้มตึ้งลงมาก่อนเท่านั้นโอ้โหมือมือนี่แบบเต็มไปด้วยเลือดก็เลยแบบพยายามว่าเฮ้ยมันมันเยอะมันเยอะแล้วอ่ะกลัวเพื่อนเจ็บด้วยไงแล้วรถเขาก็เสียหายด้วยไง ก็พยายามเอาเพื่อนลงมาเพื่อนก็ลงมาแล้วก็มาขู่ว่าไม่ใช่มาขู่มาคุยว่ามึงจะลงมาหรือไม่ลงมามึงจะออกมาหรือไม่มึงออกมาอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่แบบอันก็รักเพื่อนด้วยแล้วก็เป็นห่วงความรู้สึกของของแฟนเขาด้วยก็พยายามแบบเออเปิดประตูมาคุยกันดีๆก็ให้เขาเคลียร์กันอะไรจนจนหมดจนเส้นหมดไส้หมดพุงหมด everything jingle bell อะไรประมาณนี้แหละเออคนมันมันเป็นแฟนกันนะมันก็คุยกันดีตกลงกันได้ทีนี้เนี่ยเว้ยพอเขาเคลียร์กันจบนะฮะรุ่งเช้าก็มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างกันว่า นะฮะว่าเนี่ยถ้าหากว่าเป็นเขานะปล่อยให้แฟนมาทำแบบเนี้ยมีเจ็บกันไปข้างนึงแน่นอนโหโหอีดอกทองคืออยากจะบอกว่าที่เขาไม่ทำอะไรเพื่อนเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าผู้ชายอ่ะเขาผิดจริงเขารู้จักยอมรับผิดนะฮะอีกส่วนอยากจะบอกว่าอีพวกที่บอกว่าไปเชียร์ให้เขาเลิกกันเลิกกันเลิกกันเนี่ยมึงรู้ไหมว่าเวลาเขาดีกันแล้วเนี่ยมึงเป็นยังไงมึงก็เป็นหมาไงไอ้ยี่อยากจะบอกว่าเราเวลาผัวเมียเขาทะเลาะกันมีปัญหากันเนี่ยมึงอย่าไปอย่าไปเชียร์ให้เขาเลิกกันมึงต้องพยายามให้เขาปรองดองกันแล้วก็คืนดีกันให้ได้มันเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าคนที่เฮี้ยเนี่ยมันจะเชียร์ให้เขาเลิกกันแต่บังเอิญพอเวลาเขาคุยกันดีแล้วเนี่ยนอนคุยกันเนี่ยพวกมึงก็จะกลายเป็นหมา ออฟกูฝากถึงอีมนุษย์กล้องด้วยถ้าหากว่าวันนั้นนะนะมึงไม่มัวถ่ายคลิปนี่นะแล้วมึงมาห้ามเขาเนี่ยรถเขาอาจจะไม่พังก็ได้นะ